เพื่อนเอ็มดีเพื่อนเยอะเยอะเยอะคุยอะไรเหี้ยควายควาย
ไหวแล้วไหวแล้ว
ไปชุบไปชุบไป
ดันไปดันไป
ปืนเขาอยู่หลังไฟนะปืนเขาอยู่พี่พี่ตากคนให้หน่อยเห็นไหมเห็นไหมปืนเขาสวย
มึงดูเพื่อนมึงหลังไฟยังหมดยังไอ้สัตว์มึงดูเพื่อนมึงหลังไฟดิมันจะรู้ว่าใครหมดไอ้เหี้ย
เออมึงก็รู้เดี๋ยวมึงก็รู้
มึงก็รู้มึงเรียกกูต่อต่อต่อป่ะเรียกกูต่อป่ะไอ้สัตว์เรียกกูต่อป่ะไอ้เหี้ยมึงกี่รอบก็แพ้พวกกูอ่ะไอ้เหี้ยโง่ไอ้สัตว์
ไม่มึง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 ไม่ต้องหน่วได้ป่ะมึงตัดสินใจแค่คนเดียวเว้ยเล่นก็คือเล่นจบ เออแค่นั้นแหละ ไอ้กูพาลุงมาลำบากเลยตอนเนี้ย
ไม่เป็นไรซีเรียส มึงไปตีกันก่อนก็ได้ สำคัญนะ มันเสียเงินล้านหนึ่งแค่ล้านเดียวไม่ใช่หรอ
นะครับ ไม่มึงมึงมึงอยู่กับตรงไหนเนี่ยกรุ๊ปใหญ่เนี่ยกรุ๊ปใหญ่อยู่ตรงไหนพูดก่อน โอเคโอเค
ทำไมตีกันยังไม่จบอ่ะ
มันจบแล้วครับลุงแล้วก็เล่นต่อ
อ๋อเนี่ยจะลอกกันแล้วเนี่ย
ไปถ้ามาแล้วมึงก็ชนมาแล้วก็ชน
กูนั่งดูพวกมึงได้ได้ใช่ไหมเนี่ย
ได้ครับได้ครับลุงนั่งนั่งเลยครับ ชนเลยชน ฟังเพื่อนฟังเพื่อนไม่ต้องพูด มึงจับแลมโบนี่จับแลมโบนี่ โอกลับมาฟังเพื่อนโอกลับมาโอกลับมา
หูกูพังอ่ะ กูบอกเลย หูกูแตกไอ้เหี้ยดูทรงแล้วไอ้ตัด
ลงเลยลงเลยลงเลยลงลงลง
ไอ้ตันไอ้ตันเล่นไหน
ไม่มึงฟังกูดันขึ้นไปมันเป็นลงสองกลุ่มมึงดันไปข้างหน้าเลยบอกเพื่อนดันขึ้นไปเลยไม่ต้องกลัว
วีพีจัด
โดนจับนะโดนจับโดนจับวงซ้ายวงซ้าย
กูลงแล้วกันกูลงเลย กูไปตายไปเลย จะไปดูใกล้ๆหน่อย
ไม่ตาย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 
ไปก่อนไปก่อนยัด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 กากไอ้
เอาเอาเยี่ยมเยี่ยมตายแล้วเล่นวงมีดเล่นวงมีดเล่นวงมีดเยอะ
กากตายหนึ่งเด็ก
วงมีดเยอะเพื่อนเล่นวงมีดเยอะ
เพื่อน
เล่นวงมีดเยอะฮิโรชิ
เยอะคุยอะไรเหี้ยควายควาย
ไหวแล้วไหวแล้วชุบเพื่อนนี้
กาก
เล่นวงมีดเยอะฮิโรชิเล่นวงมีดเยอะมันจะหมดแล้วมันจะหมดแล้วมันจะหมดแล้วตายดิ
เหี้ย
ไอ้เหี้ยต้องฟรีไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยต้องฟรี
คุยกันมึงคุยกันมึงคุยกันดิมึงคุยกัน
เอาเพื่อนหน่อยเอาเพื่อนหน่อยฮิโรชิมึงไหวเว้ย
เพื่อนมาแล้วเราคืนแล้วเราคืนแล้ว
ฮิโรชิไหวแล้วไอ้สัตว์ฮิโรชิรีเพื่อนอีกรีเพื่อนอีกฮิโรชิหยุด
ไปเลยเล่นไปเลยมันไม่ไหวกับพวกมึงแล้วควายเสียงไปไหนอะเสียงไปไหนเสียงไปไหนควายเสียงไปไหน
เอฟดีซุปเปอร์เยอะ
เสียงไปไหนเสียงไปไหนควายเสียงไปไหน
เอฟดีเพื่อนเยอะเอฟดีซุปเปอร์เยอะ
ตายแล้วมันตายแล้วไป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 
เห็นเห็นหลังไฟไหมเพื่อนเห็นหลังไฟไหม
เอ็มดีเกินว่ะ
จะหมดแล้วมันจะหมดแล้ว
ไปชุบไปชุบไป
ดันไปดันไป
ปืนเขาอยู่หลังไฟนะปืนเขาอยู่พี่พี่ตากดให้หน่อยเห็นไหมเห็นไหมปืนเขาสวย
เอ็มดีเกินว่ะ
เล่นตรงกลางหน่อยเล่นตรงกลางหน่อย
ออกมาเอาศพไปทิ้งอยู่
ตรงกลางตรงกลางตรงกลางโดนโดน
เฮ้ยมันช่วยปั๊มมันช่วยปั๊มช่วยปั๊มไปปั๊มไปปั๊มเอ็กมันช่วยปั๊มเอ็กไปปั๊มเอ็ก
อ๋อตรงนู้นมันชุบกันอยู่นั่นนะ ตรงนู้น เอ็มดีไอเปลี่ยนไม่ได้ไอไอชิโรชิกักได้นั่นน่ะถ้าชนะไฟนี้มีสิทธิ์กลืนนะด้านหลังเอาต่อนะ
มึงดูเพื่อนมึงหลังไฟยังหมดยังไอ้สัตว์มึงดูเพื่อนมึงหลังไฟดิมันจะรู้ว่าใครหมดไอ้เหี้ย
เออมึงก็รู้เดี๋ยวมึงก็รู้
มึงก็รู้มึงเรียกกูต่อต่อต่อป่ะเรียกกูต่อป่ะไอ้สัตว์เรียกกูต่อป่ะไอ้เหี้ยมึงกี่รอบก็แพ้พวกกูอ่ะไอ้เหี้ยโง่ไอ้สัตว์
อุ้ยไอ้เหี้ยรีได้ว่ะเอ็มดีรีได้ว่ะฝั่งนู้นรีได้ว่ะแล้วตรงนู้นรีได้ว่ะโอ้โหไอ้เหี้ยแม่งสวนกันมาคนละมุมว่ะคนละมุมว่ะดูเดือดจัดดูเดือดจัดไอ้เหี้ยไฟโคตรนานอ่ะไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ย
ตรงนี้ชุบตรงนี้ชุบพี่
สูสีจัดดูดีจัด ดูดีจัด ไอ้เหี้ยสูสีดูดีจัด สภาพมาให้กูเข้าแก๊งแบบไปช่วยเพื่อนกูไม่เอานะไอ้สัตว์
โง่ไอ้เหี้ย
ควายเลยเหี้ยมึงดันขึ้นมามึงดันขึ้นมาเพื่อนมึงดันขึ้นมามึงดันขึ้นมามึงดันขึ้นมา
ไปหวยตายไอ้สัตว์
เหี้ยมึงกรีดร้องดิมึงกรีดร้อง
ไอ้เหี้ยโอ้โหไอ้เหี้ยดีหมดสัตว์ดีหมด
เดิมไอ้สัตว์กี่รอบ
ภาพเดิมภาพเดิมไอ้เหี้ย
ได้กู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 
คุยมึงนี่เหี้ยหมาเลยไอ้เหี้ยนี่คุยนี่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 
ไอ้เหี้ยตอนแรกจะชนะอยู่แล้วนะเว้ยสัตว์แสดงว่ามันไปกลืนด้านหลังกันได้เว้ยเมื่อกี้เนี่ย ฮิโรชิอะมันไปเอาด้านหลังกันตรงนู้นเว้ย ด้านหลังคุมไม่อยู่ ดีนะกูมาไม่ทันโชคดีจัดไอ้เหี้ยนอกนั้นกูกลายเป็นห่อ
โมเป็นไปไอ้เหี้ยดีสัตว์เอามาดิ
โอ้โหเหี้ยกลายเป็นห่อหมดเลย
แดงป่ะเหี้ยสีแดงแก๊งแตกคุย
มันดับมามาฟังก่อน
ไหนไอ้คุยถามหากูดิในไฟอ่ะแซดบอยอ่ะไอ้เหี้ยถามหากูดิกูเซียริสแซดบอยไอ้เหี้ยถามหากูดิ
แก้เขินนี้ไปสัตว์
ไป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 ลากลากลากไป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 
แก้เขินไปเหี้ยมาแก้กระจอก
เจ็บเหี้ย
ไอ้เหี้ยเลยจอกไฟยังกากเว้ยหน้าผีไอ้หน้าเหี้ยไอ้สัตว์
ตายกูฟรีสัตว์
นังอยู่ไหนวะไอ้สัตว์มึงไปทำมึงไปทำมาใหม่ดิมึงไปทำมาใหม่ดิไอ้เหี้ย
มีเวชีมีกากินาตั้งมีชิคุยมีฮิโรชิมีกากิ
แก๊งแตกไอ้เหี้ยตะกี้นังแก๊งแตก
คนละเลยไอ้เหี้ยเลยสว่างไอ้เหี้ยมึงเก่งจริงมึงออกมามึงออกมาทำแก๊งไอ้สัตว์
แก๊งแตก
ไอ้เหี้ยอย่าดีแต่
นี่ก็เสียตลอดไอ้สัตว์
เอาศพปืนหน่อยเอาศพปืนหน่อยเอาศพปืนมา
ก่อนซ่อมรถก่อนซ่อมรถซ่อมรถ
พี่อันนี้ศพปืนนะนี่ปืนนะอันนี้ปืนนะอันนี้ปืน
มีศพปืนไหมมีศพปืนไหม
ปืนปืนอยู่นี่พี่ปืนอยู่นี่ปืนอยู่นี่ใครเอา
เอากระโปรงมาใส่
ปืนปืน
ไอ้เหี้ย
ปืนสาม
เอาเอากระโปรงมาใส่ป่ะไอ้สัตว์ไอ้เสียตลอด
ตบมันแพ้ไป
ซ่อมรถซ่อมรถเตรียมตัวออกน้อง
ซ่อมรถซ่อมรถฮิโรชิ
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ไหวเดี๋ยวเดี๋ยวร้องอีกไม่ไหวเดี๋ยวร้องอีกเอาใหม่เอาใหม่
ไม่ไหวเดี๋ยวก่อนเล่นใหม่อีกไอ้เหี้ยทุเรศ
น่าสมเพชไอ้เหี้ยกี่รอบกี่รอบก็แพ้พวกกูสัตว์จบนี่ไปหาตัดกระโปรงมาใส่อ่ะพวกมึงอ่ะไอ้เหี้ย
มีรถไหมพี่เชิญ
มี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 
เร็วหน่อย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 
คุยอะไรสัตว์พี่กูโดดต่อยทำมึงวงแตกแล้วกูชนแหลกทำมึงงงแดกจนสะบงแหกมึงชนะกูเหยเหี้ยมันคงแปลกเจอกับพวกกูเหยสักคงแดกมีแค่ไม้เลือสู้อะไรกับคมแฝงเมียมือสู้มือกูได้จับมันลงแขกทรงผมทรงแปดทรงแอคทรงแกะที่พวกมึงเคยได้ช่วยพอแกกูยังไม่ลงแขกไอสัตว์มาไอสัตว์กูให้มึงสองร้อยของกูเต็มตู้ไอ้นายเหี้ยมของน้อยพวกกูรวยจัดอย่าสลือมาขอพอยกูไม่สนว่ามึงเป็นใครกูเล่นมึงยัดตะขอร้อยให้